Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
ค่ะ วันนี้ก็พี่สาก็มาจะเล่าเรื่องว่าเคยได้กระทบไหล่ดาราอยู่นะเนี่ย พี่นวรัตน์ยุตนันท์ได้มาที่เยอรมันเนาะ พี่สาก็เลยได้ไปถ่ายรูปกับแกที่บัตรฮัมเบิร์กเนาะ อันนี้ก็คืออยากนำเสนอว่าพี่สาอยากเป็นดารา YouTube ตอนนี้นะ เพื่อนเขาถามว่าอ้าวทำไมถึงมาทำ YouTube พี่สาก็เลยบอกว่าพี่สาอยากเป็นดารา โอ้ยใครก็จะดูเธอ เธอไม่ใช่คนเด่นคนดัง
อยากมานำเสนอนี่ก็คือต้นแอปเปิล
พี่สาก็เลยบอกไม่ใช่คนเด่นคนดังหรอก แต่พี่ก็อยากเป็นเนาะ
ดอกกำลังบานเลยค่ะ
ดารา YouTube ล่ะ ชีวิตหนึ่งก็เป็นให้ได้เป็นครั้งหนึ่งเถอะ
ดอกกำลังบาน เยอะเลยเนี่ย
<laughs> ดูไม่ดูก็
นี่ มีหมดเลย เยอะ
ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ <laughs> พี่สาชอบแบบว่า
สวยไหม ไปชมไปดูต้น
เป็นนางแจ๋วอยู่นั่นแหละ
กำลังผลิปีละครั้ง
เป็นนางแจ๋วบ้าง เป็นดาราบ้างดารา YouTube บ้าง
ผลิมาปีละครั้ง
ก็อย่าว่ากันนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
มีผึ้งเต็มเลย
<laughs> อยากทำ YouTube ทำไมถึงอยากทำ YouTube อ้าว ก็พี่อยากเป็นดารา พี่อยากดัง
สวยมากค่ะเนี่ย
มีเงินแล้วยังจะมาทำอีก
ออกปีละครั้งต้นแอปเปิล
มีเงินก็ส่วนมีเงิน
เดี๋ยวก็จะมีลูก
ไอ้ส่วนอยากดังก็ส่วนอยากดังเนาะเพื่อนๆ
ให้มาเต็มเลย แล้วเนี่ยดอกหญ้าก็ยังสวยเลยเนี่ย ดอกหญ้าสวยมาก
<laughs> นั่นน่ะอยากนำเสนอ อยากนำเสนอ
ก็ไปใส่แจกันได้เนาะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> ไปเราไปตามดารากันเถอะ ดารานางแจ๋วอ่ะ วันนี้เปลี่ยนเป็นดาราซะหน่อยนางแจ๋วก็ส่วนเอาไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ
หยิบก่อนก็ได้แล้วก็มา ถ่ายตอนที่ ลงน้อยหนูเดียวหนู
<laughs> ไปค่ะไปชมดารากันเถอะ
นี่เอาไปใส่แจกันได้สวยมาก
Deep in the shadows, I know it's hard
บางคนเขาก็มาเก็บ
to put one foot in front of the other.
อย่างนี้แหละ ไปใส่แจกัน
Ah, so far as the echo,
เรามาดู เรา
where do we start?
You can learn to discover a million stars
ธรรมชาติเนาะ สวยมาก
here in the shadows.
ค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งคราบนางแจ๋วเนาะ
ชอบ
ไปตรงไหนก็ต้องเก็บตรงนั้น
ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ
เก็บมาใส่แจกันในบ้าน เพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อเวลาหน้าร้อน
อุ๊ยดอกสีม่วงสวยเนาะ
ก็คือก็ยังคิด
ดูสีม่วงสวยสวย
เป็นนางแจ๋วนางประหยัดอยู่ดี
เนี่ยดู
แต่ว่าความในใจแล้วอะ
สวยมาก
ดารา YouTube คืออยากเป็นดาราอยากเด่นอยากดังมากที่สุดเลย
สวยไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอเป็นดาราสักวันเนาะ
ที่รับชมดาราสมัครเล่นนะคะเพื่อนๆ
วันนี้ ขอเป็นดารา YouTube สักวันหนึ่งนะคะ นู่นคนเบื้องหลังคอยถ่ายรูป
นี่ก็น้องแพรวที่มาถ่ายจัดฉากให้พี่สานะ บอดี้การ์ด <laughs> ก็ขอขอบคุณบอดี้การ์ดอยู่ข้างๆนะคะ ที่มาจัด
แอปเปิลมันอยู่ใน
ให้พี่สาได้เป็นดาราสักวันหนึ่ง
ระหว่างทาง
ไม่ มีบอดี้การ์ดก็คงจะไม่มี
ขี่จักรยาน คนที่เขาชอบขี่จักรยานก็
ดาราคนนี้ที่ <laughs> ไม่มีพี่สามายืนอยู่ตรงนี้เนาะ
แต่ป่า ต้นให้นั้น
<laughs> ส่วนมากมันไม่ค่อยมีใครมาจัดถ่ายให้พี่สาเนาะขอบคุณบอดี้การ์ดด้วยนะ
สวยมาก หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งค่ะป่าไอ้ต้นเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
นี่ก็เป็นหมวกนางแจ๋วนะเพื่อนๆ <laughs> ซื้อมานานแล้ว <laughs> เพื่อจะเก็บมาไว้เป็นดารานี่แหละ นี่ก็คือต้นแอปเปิลที่ปีหนึ่งเขาก็ผลิตออกมา ปีละครั้งค่ะ คือสวยงามมาก จ้ะ แต่ลูกเขาดกมากค่ะ มันจะออกทุกปีแหละ แต่พี่สาก็ไม่ค่อยเคยได้มาถ่ายเนาะ มันอยู่เลาะทางจักรยานจากซุลสบักไป ไกลวันสตัดนะ อยู่ในระหว่างกลางของซุลสบัก แล้วก็ไกลวันสตัด นั่นแหละสวยงามมากเพื่อนๆ ถ้าใครได้แวะมาทางอาชาฟเบิร์กก็ มาเที่ยวเล่นแถวนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ธรรมชาติอันสวยงามเนาะ ธรรมชาติบำบัดจิตใจของคนเราได้ให้มันนิ่งสงบ สวยงามมองตรงไหนก็สวยเนาะ คนก็เหมือนกัน ถ้าไม่แต่งก็ไม่สวย ถ้าแต่งขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ เพื่อนๆ เมื่อเราใฝ่ฝันแล้วก็ไปให้ถึงดวงดาวเนาะ จะดวงดาวร่วงหล่นวันไหนแล้วก็ค่อยว่ากันไปเนาะ <laughs> ก็ทำความใฝ่ฝันให้เราเป็นได้ให้ได้เป็นจริง ความมุ่งมั่น มุมานะ อดทนเนาะ เป็นดารา YouTube ต้องอดทนนะคะเพื่อนๆ ดูบอดี้การ์ด ไปไหนไปกันบอดี้การ์ดรับส่ง น่ารักอะ อะไรก็ได้ที่เธอชอบอะไรเงี้ย